LiteFinance บินลัดฟ้าเข้าร่วมงาน Trader Fair 2023 ที่ฮานอย special คลิปสุดพิเศษนี้ LiteFinance Thailand จะขอพาทุกท่าน เดินทางไปด้วยกันจากประเทศไทยไปยังฮานอย เมืองหลวงของประเทศเวียดนาม เพื่อรับชมบรรยากาศงาน Trader Fair 2023 ซึ่งนับว่าในงานนี้นะคะ เป็นการรวมตัวของโบรกเกอร์หลากหลายเชื้อชาติทั่วโลก หรือจะเรียกกันอีกอย่างว่าเป็นสวรรค์ของนักเทรดเลยก็ว่าได้ค่ะ แต่จากนี้ไป LiteFinance Thailand จะถือโอกาสพา partner ทุกท่านไปเข้าชมบรรยากาศภายในงานนี้กันเลยดีกว่าค่ะ Xin chào สวัสดีค่ะเทรดเดอร์ LiteFinance ทุกท่าน ในวันนี้แพรจะพาทุกท่านมาชมงาน Trader Fair ปี 2023 ณ กรุงฮานอย ประเทศเวียดนามกันค่ะ และถ้าหากทุกท่านอยากจะรู้กันแล้วนะคะว่าบรรยากาศภายในงานเป็นยังไงกันบ้าง เราไปดูกันดีกว่าค่ะ บรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยเหล่าเทรดเดอร์ที่ต่างเดินทางหลั่งไหลกันเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย อีกทั้งยังมีโซนเวิร์กช็อปหรือโซนเวทีสำหรับเทรดเดอร์ผู้มีชื่อเสียงมามอบประสบการณ์ต่างๆ ให้กับผู้คนภายในงานเพื่อเก็บเกี่ยวทักษะการเทรดมากยิ่งขึ้น และจุดไฮไลท์สำคัญในงานนี้เลยนะคะ นั่นก็คือโซนของโบรกเกอร์ต่างๆ ที่งัดโชว์จุดเด่นของโบรกตัวเอง ที่มีทั้งกิจกรรมให้เหล่าเทรดเดอร์ร่วมสนุกเพื่อลุ้นรับของรางวัลต่างๆ ภายในงาน หรือแม้กระทั่งขนโปรโมชั่นเพื่อมาดึงดูดเหล่าเทรดเดอร์และพูดคุยในเรื่องของหน่วยงานระดับสากลทางการเงิน ที่รองรับโบรกเกอร์ต่างๆ เพื่อเสริมสร้างให้โบรกเกอร์ของตนเองนั้นมีความน่าเชื่อถือและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ เช่นเดียวกันกับ LiteFinance Broker ที่มีหน่วยงานระดับโลกอย่าง CySEC เป็นผู้รับรองทางการเงินทำให้นักลงทุนทุกท่านสามารถเทรดได้อย่างปลอดภัยและไร้กังวล หากทุกท่านสนใจอยากเป็นส่วนหนึ่งในการเดินทาง หรือเป็นส่วนหนึ่งในเรื่องของการลงทุน เพียงแค่เข้ามาเป็น partner กับพวกเราก็มีกิจกรรมต่างๆ ที่กำลังรอคอย partner ทุกท่านไปร่วมสนุกกันอย่างแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้แพรต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วค่ะ และถ้าทุกท่านชื่นชอบคลิปนี้และเป็นกำลังใจให้กับเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเราเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารทางด้านการลงทุนนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมนะคะ มาสร้างโอกาสในการลงทุนที่มากกว่าไปกับ LiteFinance กันค่ะ